สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนานะครับ กราบไหว้สักการะณ วัดชิมาวาสหรือว่าวัดกลางครับ วัดแห่งนี้จะตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลานะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ประตูทางเดินเข้ามาภายในวัดนะครับ แล้วจะเจอข้อมูลเกี่ยวกับวัดมัชฌิมาวาสหรือว่าวัดกลางนะครับ เดี๋ยวมองณจุดนี้เข้าไปภายในพื้นที่ของวัดนะครับ อยู่ภายในวัดจะต้องสำรวมสุภาพนะครับ เดี๋ยวชมพื้นที่ต้นไม้สีเขียวนะฮะ ต้นหญ้า ทางเดินสีอิฐนะฮะ ดูสวยงาม ชมพื้นที่ด้านข้างของวัดนะครับ ตึกนี้จะมีชื่อว่าตึกสมบูรณ์นะครับ ตามลูกศรนะฮะ หอไตรพระจอมพระอุโบสถกุฏิสงฆ์นะครับ ณ จุดนี้ดูสวยงามนะครับ เดี๋ยวมาชมทางด้านซ้ายมือของผมนะครับ ณ จุดนี้ที่ดูระยะห่างนะครับ จะเป็นศาลาฤาษีดัดตนนะครับ ชมสนามหญ้าณใจกลางแห่งนี้ จะเห็นมีเสาธงชาติไทยด้วย มองไปทางด้านหน้าผมนะฮะ ตรงด้านหน้านู้นนะครับ จะเป็นศาลาล่มโพนะครับ แล้วทั้งสองด้านผมตรงนี้นะครับ ด้านหน้าทั้งสองด้านผมตรงนี้นะครับ จะเป็นพระอุโบสถพระวิหารนะครับ เดี๋ยวชมความสวยงามของพระอุโบสถพระวิหาร ในระยะห่างก่อน แล้วเดี๋ยวจะเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวมาอ่านป้ายตรงจุดนี้หน่อยนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เมื่อเดินมาทางด้านนี้แล้ว เดี๋ยวผมพามาชมพระอุโบสถสีขาวนะครับ ดูเก่าแก่ดูสวยงามนะครับ ตรงพื้นที่ทางเดินเข้าก็จะเห็นมีพระเจดีย์ด้วย เดี๋ยวเดินมาทางด้านนี้นะครับ จะเห็นมีทางเดินเข้าไปภายในพื้นที่ด้วย เดี๋ยวเดินไปก่อนนะครับ ชมตั้งแต่ทางด้านหน้านะฮะ ชมหน้าต่าง ประตู ประตูจะปิดไว้นะฮะ ก็ไม่ให้เข้าไปนะครับ ชมความสวยงามของโบราณสถานนะครับ วัดวาอารามที่เก่าแก่ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมพาเดินชมทางด้านนี้บ้าง ชมด้านบนนะฮะช่อฟ้าหลังคาพระอุโบสถนะครับ สถาปัตยกรรมที่สร้างสวยงามมาก เดินมาทางด้านนี้ดีกว่านะครับ เดินไปแล้วก็เลี้ยวทางขวามือนะครับ เดินตรงไปทางด้านหน้านะครับ ชมพื้นที่ทางด้านหน้านี้ก่อน พระอุโบสถพระวิหารที่ชมทางด้านบนนะครับ ช่อฟ้าของพระอุโบสถนะครับ ชมงานพุทธศิลป์นะครับ การจัดสร้างที่ละเอียดสวยงามครับ สีทองดูสวยงาม ตอนกลางคืนก็จะมีการฉายแสงไฟด้วย เดี๋ยวมาอ่านข้อความข้อมูลตรงจุดนี้นะครับ พระอุโบสถวัดมัชฌิมาวาสวรวิหารนะครับ อันนี้ข้อมูลภาษาไทยครับ แล้วจะมีข้อความข้อมูลภาษาอังกฤษด้วย ณ จุดนี้เดี๋ยวมาชมมาอ่านตรงจุดนี้หน่อยฮะ พอดีมีข้อความระบุไว้นะครับ ห้ามจับต้องลายกนกนะครับ ฝ่าฝืนปรับ หนึ่งพัน จะต้องเคร่งนะฮะ ในเรื่องของการปฏิบัติในการเข้าชมโบราณสถานนะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางพระพุทธศาสนา เดี๋ยวผมพาเข้าชมภายในพื้นที่ของพระอุโบสถแห่งนี้ก่อน ตอนนี้พาชมพื้นที่ด้านข้างนะครับ ชมไปด้านบนนะครับ ช่อฟ้าหลังคาวัดนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปทางด้านหลังนะครับ จากที่สังเกตนะครับ ทางประตูเดินเข้านะครับ จะมีอักษรภาษาจีนนะครับ เป็นการจัดสร้างผสมผสานทางศิลปะจีนนะครับ ดูจะมีสิงโตด้วยล้อมรอบพระอุโบสถพระวิหารนะครับ รูปปั้นสิงโต เดินมาทางด้านนี้นะครับ จากที่สังเกตเห็นจะมีรูปปั้นขององค์เทพเจ้าจีนด้วยนะครับ ชมลายกนกนะฮะ ดูสวยงามนะครับ งานทางพุทธศิลป์ที่มีความละเอียดสวยงาม ชมอีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงโซนด้านนี้จะเป็นโซนด้านหน้าที่ตั้งขององค์พระประธานพระพุทธรูปนะครับ ผมพาเดินมาทางโซนด้านนี้นะครับ แล้วก็จะพาเดินไปทางด้านหน้าผมตรงนู้นนะครับ จะเป็นทางเดินเข้าพระอุโบสถพระวิหารนะครับ ตอนนี้ก็พาชมพื้นที่ด้านข้างนะฮะ ที่เห็นลายกนกนะฮะ ศิลปะความสวยงามสีทองนะครับ มาชมพื้นที่ทางด้านหน้าทางเดินเข้าพระอุโบสถพระวิหารนะครับ จากที่เห็นจะมีรูปปั้นของทวยเทพจีนนะครับ รูปปั้นสิงโตราชสีห์นะฮะ แล้วเดินออกจากประตูทางด้านนี้นะครับ หลังจากที่ผมเดินเข้าประตูทางด้านโน้น แล้วจะเดินออกทางประตูตรงจุดนี้นะครับ หลังจากที่ผมพาเดินออกมาแล้วนะครับ มาชมทางด้านนี้นะครับ อาคารเดี๋ยวไปอ่านข้อความนะครับของสถานที่นี้หน่อยนะครับ จะเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมัชฌิมาวาสภัทรศิลป์พิพิธภัณฑ์นะครับ การประเรียนสถานศึกษานะครับ แล้วมาชมทางด้านนี้นะครับ จะเป็นประตูทางเข้าออกอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วเลื่อนชมนะครับ มาชมณจุดนี้หน่อยนะครับ เมื่อเดินขึ้นไปก็จะเป็นระฆังนะครับ จะสร้างได้สวยงามมาก อ่านข้อความณจุดนี้หน่อย แล้วเลื่อนมาทางด้านนี้นะครับ สักการะท้าวกูเวนมหาราชนะครับ แล้วมาอ่านทางด้านนี้นะครับ จะเห็นมีรูปขององค์ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ พระบารมีแห่งพระองค์ ข้อมูลตามที่ระบุในกรอบภาพนี้นะครับ แล้วมาชมทางด้านนี้นะครับ ที่ผมเคยนำเสนอไปแล้ว จะเป็นศาลาฤาษีดัดตนนะครับ ดูสวยงามนะครับ จะเป็นศาลาที่เป็นสีอิฐสีส้มนะฮะ แต่ดูสวยงามมาก เดี๋ยวเดินชมทางด้านหน้าตรงนี้หน่อยนะฮะ แล้วก็ชมไปบนหลังคานะฮะ ของศาลาฤาษีดัดตน ดูสวยงามมาก สำหรับวันนี้ผมขอเตรียมตัวจบการแนะนำท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนา ณ วัดมัชฌิมาวาส หรือว่าวัดกลางในอำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ